พันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลหน่วยร่วมกับส่วนราชการเทศบาลตำบลธาตุและประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งเป็นงานในแผนงานโครงการที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรภายในชุมชนและเป็นการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคานอีกทั้งเป็นการบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยการดำเนินงานครั้งนี้สะท้อนถึงพลังความร่วมมือระหว่างกำลังพลจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ที่ร่วมแรงร่วมใจแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติอันเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความสงบสุขและความมั่นคงให้แก่สังคมไทยอย่างยั่งยืน